สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามากินยำบักม่วงนะจ๊ะเนาะ บักม่วงสามฤดู กำลังเหิมออกสีเหลือง เหลืองๆ หน่อยๆ จ้ะ กำลังเหิม ใส่พริกป่น ใส่ปลาแดก น้ำปลาแดก ใส่น้ำตาล น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน บ่มีหอมแดง บ่มีกุ้งแห้ง ก็เลยเฮ็ดง่ายๆ จ้ะ เครื่องบ่ครบจ้ะ คันมีกุ้งแห้ง มีหอมแดง ก็สิแซ่บ กะปิ อีกอย่างหนึ่งกะปิ บ่มีเฮ็ด คิดอยากปุ๊บปั๊บก็เฮ็ดปุ๊บปั๊บเลยจ้ะ มันก็เลยเครื่องบ่มี เครื่องบ่ครบ โอ้ย น้ำลายเหี่ย น้ำลายไหลแล้ว ม่วงสามฤดูนี่ส้มหลายค่ะ คันกินบ่สุกนี่ คือคันต้องกินสุก คันกินแบบดิบๆ นี่ โอ้ย ส้มแฮงแล้วเนื้อจะบ่กรอบจ้ะ เนื้อเขาจะแข็งๆ แข็งๆ กระด้าง ก็เลยบ่แซ่บ เลยเอาไว้กินสุกอย่างเดียว อันนี้เหิมๆ บ่มีแนวกินแนวเฮ็ด ก็เลยเฮ็ด ว่างๆ เฮ็ด จักสิเฮ็ดหยัง <laughs> เป็นจั่งใด ส้มบ่ ลองก่อน บ่ส้มจ้ะ พอดี พอดี พอดีเลย คันส้มยายใสบ่มัก ยายใสบ่มักกินแนวส้มๆ มันๆ มันเป็นมันๆ จ้ะ มันๆ มันๆ มีหอมแดง มีกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆ ก็สิแซ่บดี ใส่กะปินิดนึง เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้า มื้อหน้าเฮ็ดใหม่ บางกี้ฝนตกเพิ่งหยุดจ้ะ แดดมาแต่เช้าฮอดบ่ายแล้ว บางกี้นี่ตก ตกมาแป๊บหนึ่ง เซาแล้ว แล้วนี่แดดจ้าอีกแล้วจ้ะ แดด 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 มันดีแท้ๆ เพราะว่าเขาเหิมแล้วจั่งใดเขาก็สุกแล้ว ก็เลยบ่ส้ม เอา คันกินแบบดิบๆ น่ะ โอ้ย ส้ม ส้มคักส้มแน่ เข็ดแข้ว กินของเผ็ดนี่ต้องกระแอมกระไอ เตรียมน้ำไว้ใกล้จ้ะ เพื่อใส่พริกหลาย ใส่พริกหลายก็เลยย้านไห้ไปนำกินไปนำ <laughs> ใส่ปลาแดกหลายเกินไป น้ำนองเลยจ้ะ ใส่หลายเกินไป คันบ่ใส่หลายก็ย้านบ่นั่นเนาะ เยอะ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ